สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ในวันนี้นะครับเราจะเรียนกันในบทที่ 4 นะครับ เรื่องสนุกกับอุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ แบบประกอบอุปกรณ์นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ โดยใช้อุปกรณ์ประกอบเป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายนะครับ เพื่อบังคับหรือควบคุมวัตถุ เช่น การคีบบอล ขว้างบอล ตีบอล เป็นต้นนะครับ ซึ่งจะต้องอาศัยการทำงานที่สัมพันธ์กันของอวัยวะต่างๆ เช่น ตา มือ แขน ขา เป็นต้นนะครับ การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ มีดังนี้ 1. การคีบ 2. การขว้าง 3. การตี 4. การกลิ้ง 5. การโยน 6. การเหวี่ยง และ 7. การปานะครับ การคีบนะครับ การคีบนะครับ เป็นการใช้ปลายสิ่งสองสิ่งนะครับ จับสิ่งอื่นให้อยู่ การฝึกคีบนะครับ ให้คีบลูกบอลแล้วเดินหรือกระโดดไปข้างหน้านะครับ หรือคีบลูกบอลด้วยแขนและเดินไปข้างหน้านะครับ 2. การขว้างนะครับ การขว้างนะครับ เป็นการใช้มือข้างเดียวจับสิ่งของ แล้วเอี้ยวตัวและเบี่ยงแขนไปทางด้านหลังนะครับ จากนั้นซัดสิ่งของที่อยู่ในมือออกไปโดยแรงนะครับ การฝึกขว้างนะครับนักเรียน ให้ฝึกขว้างลูกบอลจนคล่องแคล่วนะครับ แล้วจึงใช้ลูกปิงปอง หรือวัสดุอื่นๆนะครับ มาฝึกขว้างนะครับ 3. นะครับ การตี การตีนะครับ เป็นการใช้มือกระทบกับสิ่งของ โดยออกแรงมาจากหัวไหล่นะครับ ทำให้สิ่งของเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยความเร็วนะครับ การฝึกตีนะครับ ให้ตีลูกบอลด้วยฝ่ามือนะครับ โดยให้ฝ่ามือกระทบลูกบอล ให้ลูกบอลเคลื่อนที่นะครับ 4. นะครับ การกลิ้งนะครับ การกลิ้งเป็นการใช้แรงส่งสิ่งของนะครับ ให้เคลื่อนที่ไปตามพื้นนะครับ เช่นการกลิ้งบอลลอดช่องแคบนะครับ การฝึกกลิ้งนะครับ ฝึกกลิ้งลูกบอลด้วยมือข้างเดียวนะครับ และฝึกกลิ้งบอลโดยใช้มือทั้งสองข้างนะครับ 5นะครับ การโยน การโยนนะครับ เป็นการส่งสิ่งของให้ไกลออกไปจากลำตัวนะครับ การฝึกโยนนะครับ ให้ฝึกโยนลูกบอลในระดับต่ำกว่าเข่า แล้วจึงฝึกโยนในระดับอก ระดับศีรษะ ระดับเหนือศีรษะตามลำดับนะครับ ให้ฝึกโยนโดยใช้มือข้างเดียวนะครับ และใช้มือทั้งสองข้างนะครับ 6นะครับ การเหวี่ยง การเหวี่ยงนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยหมุนรอบจุดให้เป็นเส้นโค้งหรือรูปวงกลมนะครับ เช่นการเหวี่ยงแขนเป็นต้น การฝึกเหวี่ยงนะครับ ให้ยืนทำท่าเหวี่ยงแขนไปด้านหน้า ด้านข้าง ด้านซ้าย และด้านขวาด้วยแขนข้างเดียวนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นท่านั่งและท่าวิ่ง โดยเหวี่ยงแขนเหมือนเดิมนะครับ เมื่อฝึกจนคล่องแล้ว ให้ใช้ลูกบอล ลูกปิงปอง หรือวัสดุอื่นๆนะครับ มาฝึก 7นะครับ การปา การปานะครับ เป็นการใช้มือข้างเดียวจับสิ่งของ แล้วปล่อยสิ่งของออกจากมือให้พุ่งไปข้างหน้านะครับ โดยการหักข้อมือลง การฝึกปานะครับ ให้ยืนแล้วทำมือปาสิ่งของไปทีละด้านนะครับ ด้วยแขนเดียว เมื่อฝึกจนคล่องแล้วนะครับ จึงใช้ลูกเทนนิส ลูกบอล หรือวัสดุอื่นๆนะครับ มาฝึกปานะครับ ประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบการใช้อุปกรณ์นะครับ 1. ทำให้ร่างกายแข็งแรง 2. ทำให้เคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว 3. ทำให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อนะครับทำงานประสานกันด้วยดี 4. เป็นทักษะในการเล่นกีฬาและก็ออกกำลังกายนะครับ ต่อไปการบ้านนะครับนักเรียน ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะครับ ลงในสมุดนะครับ ใน1วันนะครับ นักเรียนเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ใดบ้างนะครับ ข้อที่2นะครับ การฝึกการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบในบทเรียนนะครับ เหมือนหรือว่าแตกต่างจากที่นักเรียนเคยปฏิบัติหรือไม่นะครับ อย่างไร ข้อ3นะครับ นักเรียนจะนำวิธีปฏิบัติการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ประกอบในบทเรียนนะครับ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างครับ มีทั้งหมด 3 ข้อนะครับ เมื่อนักเรียนทำลงสมุดแล้วให้ถ่ายรูปและสร้างอัลบั้มในไลน์นะครับ และส่งตามห้องของนักเรียนเลยนะครับ สวัสดีครับ